ไปดูอย่างเร่งด่วนกันเลยดีกว่านะคะกับงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์โนเกียลูเมียห้าห้านะคะก็จริงๆเป็นการปุ๊บปั๊บรับโชคของน้องกั้งนะคะน้องกั้งวรกรหรือน้องกั้งเดอะสตาร์สิบค่ะหลายคนก็บอกว่าเขาไปทำหน้าอัพนงอัพหน้ามาหรือเปล่าถึงหล่อขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้เตรียมตัวกับละครเรื่องแรกในชีวิตค่ะทอฟินกับมาฝันทอฝันกับมาวินยังไงบ้างนะคะเล่นคู่กับแพทเตี้ยงสุมาลินด้วยค่ะรวมไปถึงเราก็จะจัดภาพบรรยากาศจับก็เลยต้องยอมให้จับไม่ไหวแล้ว <laughs> นะคะให้ได้ดูกันนะคะแล้วก็คุณเพื่อนแล้วก็คุณบัวซึ่งมาร่วมเป็นเซเลบในงานนี้ด้วยนะคะซึ่งคุณเพื่อนนี่เป็นผู้ชายเนี่ยค่ะอายุยี่สิบสามน่ากินเอ้ยไม่ใช่น่ากอดมากเลยนะคะแล้วก็น้องบัวนะคะก็เป็นออยู่สังกัดเดียวกับเบลล่านะคะแล้วก็พี่หมากปรินค่ะแต่ว่าก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับบัวด้วยนะคะเพราะว่าคุณแม่เสียตรงกับวันแม่พอดีแล้วก็วันเกิดของตัวเองด้วยเสียกระทันหันนะคะแล้วก็งานศพจัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แจ๊กกะลีนก็รู้จักนะคะก็ได้รวบรวมตังค์นะคะร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณแม่น้องบัวด้วยนะคะเอาเป็นว่าเราจัดเซตใหญ่เลยดีกว่านะคุณผู้ชมไม่ต้องมีเบรกไม่ต้องมีพักค่ะไปดูข่าวนี้แล้วก็ดีใจกับน้องกั้งวรกรด้วยจับ ก็เลยต้องยอมให้จับไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะสวัสัดีพรีเซนเตอร์สุดหล่อค่ะวันนี้มามารับขวัญพรีเซนเตอร์
สวัสดีคร บ ครับผมขอบคุณมากครับผม
อ่า ถือเป็นงานชิ้นแรกเลยไหมคะงานพรีเซนเตอร์
ครับเป็นพรีเซนเตอร์จริงจังชิ้นแรกครับผมก็ก็ดีใจมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
น้องกั้งไงบ้างคะ
รูเมียนะฮะก็คือคือเรารู้สึกว่าคือคอนเซปต์อะไรทุกอย่างก็ตรงครับคือเขาตั้งใจจะให้ทุกคนเห็นถึงความแบบว่าเป็นวัยรุ่นก็ได้หรือว่าเป็นคนทำงานก็ได้ครับผมเพราะฉะนั้นคือทุกๆอย่างก็เหมือนค่อนข้างที่ผู้ใหญ่เห็นว่าเหมาะสมกับเราด้วยใช่ครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ งานนำคนอื่นเลยเขาเขาว่ากันว่า
โอ้โหงั้นว่าเหรอครับไม่หรอกครับมันเป็นมันเป็นเดี๋ยวก้าวมาทุกๆคนก็มีอะไรตามมาเรื่อยๆอยู่แล้วทุกอย่างมันเป็นเหมือนโอกาสแล้วก็จังหวะมากกว่า
ค่ะ อืมโชว์สเต็ปด้วยวันนี้
ใช่ครับก็มาร้องเพลงจับ
จับอืม
ใช่
ค่ะก็เลยจับไปเลย
ฮะ ก็เลยจับไปเลยก็ก็เป็นคอนเซปต์ด้วยเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนเขาอย่างที่บอกว่าเขาอยากได้เป็นคนที่แบบมันๆด้วยเราก็แบบว่าเป็นคนแบบว่าเต้นแล้วหน้ามันไม่ใช่ก็คือมันนั่นแหละ <laughs> ก็สนุกสนานใช่ครับ
ค่ะ สนุกสนานอืม ค่ะเพราะจริงๆเราไม่ได้เต้นหน้ามันเต้นแล้วหน้าหล่อ
อ่าแล้ว ตอนอ๋อ if you wanna be my baby ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ชมโอ้ค่ะแต่ว่าบอกว่าน้องกั้งหล่อขึ้น
<laughs> โอ้ยขอบคุณคร
ถ้าเปรียบเทียับจากสมัยเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
บ ตอนสมัยเด็กน้อยอะครับต้องดูดีๆนะคือของกั้งนะถ้าเอารูปมาวางเยอะๆอย่างเงี้ยเด็กน้อยตอนเด็กน้อยก็น่ารักมากเลยนะก็เป็นสไปเดอร์แมนนะใช่ครับ
ค่ะ แล้วโตขึ้นเป็นอะไรคะจะเป็น X-Men
โอ้ยโตขึ้นเป็นอะไรดีวูล์ฟเวอรีนแล้วกัน
เป็นวร ชายไง
อ๋อเป็นผู้ชายได้ครับได้ครับเป็นคุณชายครับ
ค่ะหลายคนก็จะบอกว่าเออแบบ
อ่ะ
หน้าตาไปทำอะไรมาหรือเปล่าเลยหล่อขึ้นเดิม
เหมือนเดิมครับผม
ค่ะเหมือน
อาจจะผอมลงหรือว่าอ้วนขึ้นไม่รู้ครับผมบางคนก็แบบว่าเอ้ยวันนี้ผอมลงเอ้ยวันนี้อ้วนขึ้นเราก็แบบว่าเอ้ยตกลงเราผอมลงหรืออ้วนขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเราก็ออกกำลังกายตลอดด้วยก็เหมือนดูแลตัวเองมากขึ้นมากกว่าใช่ครับ
ค่ะ หมูนี่ก็ของจริง
ของจริงแน่นอนครับผมดูได้ครับผมหรือว่าจะจะนำคุณพ่อคุณแม่มาดูได้
ค่ะ ตรวจดีเอ็นเอไหม
<laughs> ครับผมไม่ใช่
แต่ก็หล่อขึ้นเนาะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ค่ะเขาเรียกว่าราศีจับปะคะ
อ๋อจับจนเดินไม่ออกเลยครับเนี่ย
จับ ก็ราศีมันจับ
โอ้ <laughs> จับสักทีนะ
ใจไหมคะแบบได้ได้งาน
โอ้ยดีใจดีใจมากจริงๆคือทุกอย่างมันเร็วมากแบบว่าแบบว่าติดต่อมาแล้วก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ยครับก็เป็นเหมือนแบบจังหวะจริงๆครับผม
ค่ะ ค่ะหัวใจของพี่บี้ไปเลย
จังหวะหัวใจครับผม
ขายของมาก
จับจังหวะหัวใจ
มาอัปเดตละครค่ะจะได้เปิดอะไรยังไงตอนไหนบ้างคะ
ก็จริงๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นวันที่อะไรเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะฮะแต่ว่าก็คือไม่ไม่น่าจะเกินปลายปีนี้แน่นอนครับแล้วก็ทุกๆอย่างเราก็เหมือนแบบมีมี
อ่า
work อยู่ตลอดเวลาครับยังไงตอนนี้ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นก็คือกั้งก็มีการเวิร์กช็อปนู่นนี่อยู่ตลอดเวลาใช่ครับ
ค่ะแต่พอบอกไปหลายคนกรี๊ดแทนเพราะคู่กับพี่แพตตี้
ใช่ครับผมคู่กับ
ขวัญใจสาวขวัญใจหนุ่ม
หัวใจสาวๆหัวใจหนุ่มๆใช่ครับผมเราก็เป็นเหมือนแบบหนึ่งในเด็กที่เคยแบบว่าดูพี่เขาเล่นตั้งแต่หนังอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จนมาถึงแบบว่าฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ๆค่ะ อ่า ของขวัญของขวัญ
ของขวัญแต่วันแต่เขาชื่อฝันนะตอนนี้เขาชื่อฝันเป็นทอฝัน
อ่า อ๋อ
<laughs> ใช่ครับผมครับ
ค่ะ พอฟินกับมาฝัน
โถมนั่นเนี่ยมูกั้งเอาไปใช้อีกไม่ใช่มามาเอ้ยมาฝันกับทอวินมะ
มาฝันใช่
ใช่ครับ
กับพอวิน
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็อย่าลืมไปเล่นตอนเปิดกล้องนะคะ
ใช่โอ้ไม่ดีมั้ง <laughs> ครับผม
อ่างานคู่บ้านคู่มีไหมคะกั้งตีดีกั้งมุกอะไรเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้ที่เห็นคิวจะมีงานรวมแล้วก็งานคู่จะมีไหมคือต้องต้องติดตามเรื่อยๆครับแต่เดือนหน้าก็ก็เห็นก็เห็นมีอยู่บ้างเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับ
ค่ะ เดี๋ยวได้ติดตามแน่นอน
แน่นอนครับ
ค่ะแต่วันนี้ขอบคุณแฟนคลับไหมคะมาเชียร์พี่กั้ง
ครับผมดีใจมากครับผม
เห็นลงไอจงไอจีทำไมมาน้อยใจหรอ
<laughs> ไม่ใช่ก็เราก็อัพแซวเล่นๆตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้ครับผมแล้วก็เหมือนเหมือนวันนี้จริงๆก็ด้วยหลายๆอย่างด้วยมันเป็นมันเป็น
ค่ะ อ่า
<coughs> มันเป็นเวลาที่เด็กบางคนก็เรียนอยู่อะไรเงี้ยแล้วแฟนคลับเราก็มาไม่ได้แต่ว่าคือต้องบอกว่ากำลังใจที่เขาส่งมาใน
อืม
ไอ จี อะไรเงี้ยคือเยอะมากครับผมแล้วก็ทั้ง ไอ จี ทั้งทวิตอย่างเงี้ยก็คือขอบคุณมากๆครับแล้วก็คนที่มาด้วยฮะก็คือขอบคุณมากๆแล้วเรารู้สึกดีใจมากกับงานนี้ด้วยครับ
ให้ทำท่าคาวาอี้หนึ่งท่าเป็นการขอบคุณแฟนๆค่ะเพราะ
ครับผมหนึ่งสองสาม นี่ครับผม
แค่นี้เลย
ครับ
คาวาอี้แล้ว
คาวาอี้ได้แค่นี้ครับ
ค่ะแล้วก็ฝากลูเมียหน่อยค่ะโนเกียลูเมีย
ครับ โนเกียลูเมียนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับผมเพราะว่าคือมันเข้ากับทุกรุ่นจริงๆครับผมจะเป็นกั้งจะเป็นเด็กหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ว่าทำงานในออฟฟิศนะฮะเราสามารถทำงานได้ตลอดเวลาแล้วก็ทุกๆอย่างฟังก์ชันครบครับผมครบจริงๆเพราะฉะนั้นนะฮะจับจองแล้วก็ซื้อกันได้แล้วครับผมมีอยู่สามสีด้วยกันนะครับผมเป็นสีส้มอ่าอันนี้สีเขียวสีส้มแล้วก็มีสีดำใช่ครับผม
ค่ะ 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 นี่ ค่ะ
Come on. Hey baby, let's go. วู้น่ารักมากช่วยกันร้องตามได้นะฮะ ยกมือขึ้นมา